โอ้ยวันนี้ก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเรามีแต่วงมาในการเอาฤกษ์เอาชัยแล้วก็
อืม ใช่ใช่เอาเลิกเอาชัย
วันนี้มีหนุ่มหล่อมาส่งเรานะคะ ด้วยรถเปิดประทุนแบบสุดหรูนะคะ
ประทุน ใช่
ใช่เพราะว่าแกรนเท่ากับแพง
ใช่
เราอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะความแพงของพวกเรา แล้วก็วันนี้ถือว่าจะเป็นครั้งที่3นะคะ แต่ก็ยังตื่นเต้นกว่าทุกครั้งเหมือนกันค่ะเพราะว่าปีนี้มันเป็นอะไรแห่งความมหัศจรรย์นะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ออยประกวดก็จะแบบไม่มีด้อม แต่วันนี้มีด้อมแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นมากที่มาประกวดในวันนี้ค่ะ
อ่า ส่วนอุ้มตื่นเต้นมากค่ะขอบอกตรงๆเลยว่าตื่นเต้นมากจริงๆมัน ตอนที่อุ้มประกวดมันค่อนข้างที่จะนานมาแล้วนะคะจากปี 2017 จนตอนนี้แล้วในตอนนั้นโซเชียลทุกอย่างมันยังไม่ได้บูมขนาดนี้เวทีมิสแกรนด์ของเรายังไม่ได้ตีแผ่ไปในคนหลาย generation ขนาดนี้แต่วันนี้เรากลับมาแล้วอุ้มก็ วันนี้ดีใจมากเพราะว่ามีน้องๆด้อมลูกคุณหนูมาส่งกันเยอะมาก
จริงๆเหมือนวันนี้ตอนที่ตั้งแต่เช้าแบบ
แล้ว
FC เราย่อมเรารอทั้งอุ้มทั้งออยเยอะมาก
ใช่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะเยอะมากจริงๆแบบตื้นตันอ่ะแบบมันดีใจมากจริงๆที่แบบเฮ้ยมีคนรักเราเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้
ใช่ ใช่ มันทำให้เรารู้สึกแบบว่า
อืม
เรา มันมีแรงที่จะประกวดนะคะเพราะเมื่อก่อนจะมีแฟนนางงามมีพี่ๆสื่อใช่ไหมคะ
ใช่
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เรามีแฟนคลับมีด้อม
พี่ดอม
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะเรียกว่าแฟนคลับ อยากเรียกว่าครอบครัวมากกว่า
ครอบครัวดีกว่า
ถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่วันแรกเลยหรือเปล่าครับเพราะว่าสองคนนี้เป็นที่พูดถึงมากๆก่อนจะเข้ากองด้วย
จริงเหรอจริงเหรอ ดีใจมากถือว่าประสบความสำเร็จ
ดีใจมากดีใจมากจริงๆค่ะรู้สึกว่าหลังจากนี้มันจะไม่มีคำว่าแผ่วเพราะว่าการที่เรากลับมาทุกคนก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังแต่เราจะไม่เอาความคาดหวังมากดดันเพราะว่าวันหลังจากนี้เราไม่ได้สู้กันแค่ตัวของเราเองแต่เรามีครอบครัวเรามี
ใช่ค่ะ ของเรา
แฟนคลับเรามีดอมมีน้องๆหลายๆคนที่คอย support เราอยู่ข้างหลังดังนั้นเราจะไม่มีคำว่ายอมแพ้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
เตรียมเกมอย่างไรบ้างกับการเข้ากองในครั้งนี้
ก็ตอนนี้ออยจริงๆเราก็ใช้ความเป็นออยค่ะสุดท้ายออยก็คือออยออยจะใช้ความตัวเป็นตัวเราเนี่ยแหละค่ะเข้ามาในการเขาเรียกว่าต่อสู้ในครั้งนี้นะคะ
อือฮึ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะมารอดูออยรับรองเลยค่ะว่าเชียร์ออยยังไงก็สนุกแน่นอนค่ะ
อุ้มนะคะ
ใช่ ของอุ้มก็อุ้มกลับมาเป็นคนใหม่ดีกว่าอุ้มกลับมาเป็น Miss Everything
เห็นอะไรใหม่ๆที่อุ้มแบบที่เราไม่เคยเห็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะอุ้มว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่รู้จักอุ้มมาก่อนหน้านี้สำหรับคนที่เคยติดตามกันอยู่แล้วจะรู้ว่าอุ้มเปลี่ยนตัวเองไปเยอะมากอุ้มเป็นคนที่พูดน้อยมากเป็นคนขี้เขินเป็นคนไม่กล้าพูดไม่กล้าขายของไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆเลยแต่วันเนี้ยคืออุ้มรู้สึกว่าอุ้มกล้าที่จะทำทุกอย่างมันไม่ใช่แค่ต้องการจะเอามงทองแต่เราต้องการประสบความสำเร็จในเส้นทางการเป็นนางงามและในอนาคตในเส้นทางอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็น เรื่องงามยามดีมากจริงๆที่ได้รู้สึกว่าเราตัดสินใจก็ไม่ผิดจริงๆที่เลือกกลับมา
ใช่ จริงๆค่ะ ใช่ค่ะ
หลายคนมองว่าอุ้มในเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่แบบเต็มแบบสมบูรณ์แบบมากอะไรเงี้ยอยากจะบอกแฟนๆว่าไงบ้าง
ค่ะ ก็อยากจะบอกค่ะว่าขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดจริงๆการหนึ่งสิ่งที่อุ้มต้องการประสบความสำเร็จในเส้นทางของเวทีนางงาม อีกหนึ่งอย่างเลยที่ทำให้กลับมาเพราะอุ้มอยากกลับมาในเวอร์ชั่นที่มันดีที่สุดเพราะที่นี่มันคือบ้านหลังแรกของอุ้มที่นี่คือที่ที่แรกที่ทำให้อุ้มรู้จัก วงการบันเทิงได้รู้จักอะไรใหม่ๆในชีวิตเลย ดังนั้นถ้าอุ้มกลับมามันต้องดีกว่าเดิม ถ้าอุ้มกลับมาเหมือนเดิม อุ้มก็จะไม่กลับมาอย่างแน่นอน แล้วอยากให้ทุกคนคอยติดตามด้วยนะคะ
ใช่
อ่ะถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้นสักนิดนึงในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เราเคยอยู่แกนมาก่อนทำงานกับแกนทำงานกับองค์กรมาก่อนกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นล่าสุดในฐานะที่เราอยู่กับแกนมานานเรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆอยากให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายค่ะออยว่าการที่ถ้าเกิดสมมติว่าเปิดใจคุยกันนะคะทั้งพี่วัดแล้วก็ตัวน้องนางงามนะคะได้คุยกันออยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันเหมือนครอบครัวค่ะลิ้นกับฟันมันมีปัญหากันได้เสมอถ้าเกิดวันนี้เราเปิดปากแล้วคุยกันเลยว่าวันนี้ยังไงแล้วขอโทษให้มันแบบเคลียร์เพราะว่าสุดท้ายแล้วพี่วัดอะค่ะก็คือผู้ใหญ่ใจดีคนนึงเขาก็คือพ่อคือคนที่ให้โอกาสออยอยากให้ทุกคนนะคะแบบมองถึงความที่ว่าวันนี้เขาอาจจะดุไปแต่เราต้องดูว่าสิ่งที่เขาดุเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วก็ปรับให้มันดียิ่งขึ้นไม่อยากเขาเรียกว่าไม่อยากไปเข้าข้างใครเราอยาก
ใช่
เป็นคนกลางแล้วให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายซะมากกว่า
อยากให้ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันผิดพลาด อยากให้กลับมาขอโทษซะ ไม่มีใครบนโลกไม่เคยผิดพลาดในการกระทำของตั่วเอง
ใช ใช่ค่ะ
ทุกๆคำมันมีราคา ทุกๆสิ่งที่มันพิมพ์ไปในโซเชียลต่อให้วันนี้เราลบทัน แต่มันมีคนที่มองเห็นไปแล้ว
ยังแคปไว้ได้ใช
อยู่แล้วอะค่ะ ดัง่นั้นถ้าเรารู้สึกว่า มันผิดจริงๆ ก็แค่กลับมาขอโทษค่ะมัน่คำว่าครอบครัวมันอุ้มว่ามันลึกซึ้งกว่านั้น
ใช
อย่าปล่อยผ่านเรื่องนี้
ใช่
อันนี้ไม่ได้หมายถึงในกรณีนี้เคสนี้เคสเดียวแต่
ใช่
ในทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียเลยดีกว่าค่ะ
ล่าสุดชาลีได้ไปตัดจากพี่ณวัฒน์หรือยัง
ไอ้นะคะ
อะไรนะคะ
ได้
ได้เจอพี่ณวัฒน์หรือยัง
เจอในห้องเนี่ยค่ะแต่ยังไม่ได้พูดคุยเนาะ
เจอแล้ว ใช่ยังไม่ได้พูดคุย เพราะว่ามันเราต้องขอบคุณเราต้องถ่ายรูปกับสปอนเซอร์ทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วย
ใช่
เครียดไหมพี่ณวัฒน์ดูเครียดไหมคะชาลี
แกดู happy นะคะเพราะว่าแกก็มาทำงานอย่างบอกอย่าต้องบอกว่าพี่ณวัฒน์เป็นคนที่ professional มากในเรื่องนี้นะคะเขาสามารถจัดการแล้วก็เก็บอารมณ์ได้ดีเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจทุกคนทุกฝ่ายดีกว่า
ใช่ ใช่ อยากให้เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อยากให้ติดตามแกรนดูแกรนให้เป็นแกรนค่ะ
ใช่แล้วปีนี้ต้องบอกว่าสนุกมากแค่วันแรกนะคะเห็นไหมก็มีคนมาเยอะขนาดนี้
ใช่ ให้มีเราสองคนมันก็แบบแซ่บแล้ว
สุดๆแล้ว
เพราะว่าเราคือตัว
ตมมา
ตัวแม่
อ่า
<laughs> ค่ะ
โอเคฝาก
ค่ะ
อ่ะฝากกำลังใจเนาะขอกำลังใจแฟนๆนิดนึง
แฟนๆกัน
อ่ะแล้วก็
อ่ะก็เป็นกำลังใจอยากฝากเป็นกำลังใจให้กับออยด้วยนะคะถึงแม้จะมาครั้งที่3บอกเลยนะอย่าเบื่อหน้ากันคือมันเป็นความฝันของออยค่ะออยอยากให้ทุกคนแบบเล็งเห็นว่าผู้หญิงคนนี้มันมีความฝันแล้วการที่เขามีโอกาสได้กลับมาครั้งนี้ออยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากอยากให้ทุกคนนะคะ เชียร์ออยให้เต็มที่อย่ากดดันออยค่ะมากดไลค์กดแชร์แล้วกดเชียร์ออยเยอะๆนะคะเพื่อให้ออยเนี่ยได้เข้าสู่นะคะ top five หรือได้เป็นมงใหญ่เลยเพราะว่าฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของออยคือการได้เป็น Miss Grand International นะคะแล้วก็การได้ร่วมงานกับ Miss Grand แล้วก็สามารถหารายได้ให้กับองค์กรได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ อุ้มก็อยากฝากทุกคนดีกว่า ฝากทุกคนช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะ มิสแกรนด์ชุมพรปีนี้กลับมาสานฝัน ปีที่แล้วน้องชาทำไว้ที่ top 10 ปีนี้ทวีพรจะเข้า top 5 ให้ได้ เพราะว่าชุมพรหลังจากนี้มันจะมีแต่คำว่าเข้มแข็ง แล้วก็แข็งแกร่งสายอุ้มจะทำให้สายสะพายชุมพรเป็นสายสะพายที่แข็งแกร่งเหมือนจังหวัดใหญ่
อุ้ยขนลุกเลย
ๆจังหวัดอื่นได้
ขนลุกเลยเพราะว่าเราก็ชุมพรเหมือนกันเคยเป็นชุมพรมาก่อน
ใช่ เพื่อนก็เปิดประตูมาเราก็จะเปิดต่อไปเรื่อยๆ
เออ เออ
เพราะว่า เราจะไม่หยุดแค่นี้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยจริงๆ จะทำให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าเราสองคนคือตัวแม่กลับมารันวงการนะคะดังนั้นคะแนน่น้อยกว่า
ใช
99 อุ้มก็ว่ามันไม่โอ
ไม่โอเคอะค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็เพื่อนๆอีก
75จังหวัด
ใช่ 75 จังหวัดด้วย เพราะว่าทุกคนมาด้วยความตั้งใจจริงๆ ใส่กันหมดแม็กซ์ใส่กันเต็มเหนียวมากๆค่ะ วันแรกยังขนาดนี้ แล้ววันต่อๆไปจะขนาดไหน ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับการประกวด Miss Grand Thailand
ไทยแลนด์ <laughs> ขอบคุณนะคะ